วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนให้เด็กเยาวชน ประชาชนเกิดความภูมิใจเห็นคุณค่าความสำคัญของประเพณี และเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ภายในงานจัดให้มีการประกวดกระทงใหญ่ ประกวดนางนพมาศ ประกวดหนูน้อยน่ารัก และการแสดงจากหน่วยงานต่างๆ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้เปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายสุรชัยนนท์ศรีราชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามกับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการประเพณีลอยกระทงของชาวตำบลหนองแสนในวันนี้ จากการกล่าวรายงานที่ทำให้ทราบว่าชาวตำบลหนองแสนนะครับมีความรักสมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดงานในครั้งนี้ เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของไทยสืบต่อไปกับผมขอสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ในการจัดงานในครั้งนี้ ประเพณีลอยกระทงของตำบลหนองแสนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงในโอในสากลในโอกาสนี้นะครับกับผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับหลวงดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่เข้าร่วมในงานในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับและก็บรรลุวัตถุประสงค์ตามสมหวังทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขออกเปิดโครงการงานประเพณีลอยกระทงตำบลหนองแสนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้สวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็อีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านสุรชัยนนท์ศรีราชนะครับสมาชิกสภาจังหวัดมหาสารคามนะครับพร้อมด้วยผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นส่วนราชการทุกส่วนนะครับครับก็ก็คงจะพี่น้องครับเตรียมกระทงนะครับทุกคนที่เตรียมมานะครับเตรียมกระทงไว้เลยเนาะก่อนที่เราจะลอยลงหนองแสนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตข้าแต่แม่คงคา ลูกขอวันทาด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตาต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกายสามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยงชุ่มชื่นยืนนาน วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเป็นสุภสมัย ลูกจัดกระทงประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ซึ่งสิงสถิตทุกสายธารา ทั้งผีน้ำผีภัยน้ำอย่าซ้ำโกธา ลูกขอขมาอโหสิกรรมทำจิตใดๆอุทกภัยอย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบพิบัติข้องขัดละกรรมอย่าให้ชอกช้ำน้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ต้องพลันย่อยยับเพราะสายธารา อย่าให้ชีวิตต้องปลิดชีวาพระแม่คงคารับขอขมาลูกเทินสาธุสาธุสาธุนะครับลง ลอยได้เลยเนาะนะครับลอยทั้งนี้บ่ได้เด้ <laughs> นายกคนที่ไปลอยน้ำหมดเด้เนาะนะครับ อ่าพี่น้องก็เดินทยอยนะครับลงไปลอยเลยเนาะนะครับ นะครับลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะครับ ขอให้กรรมเหล่านั้นให้ นะครับที่ พี่น้อง ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้กรรมเหล่านั้นให้เจ้าลองลอยหนีเด้อแนววดีทั้งหลายให้เจ้าไปกับสายน้ำ ตามด้วยความเจ็บไข้ให้ลอยไปทุกอย่างความสมองอย่าข้างทางน้ำให้ลวงไป สาธุเด้อลอยกระทงแล้วได้ให้พ่อแต่ทางดี ให้มังมีเงินทองลังมาเต็มบ้าน มีเงินแสนเงินล้านไหลมาคือน้ำแกงย่ำมือแรงและเศร้าให้ไหลเข่าลังโฮมเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อพี่น้องร่ำรวยสุขสุขคนโรคภัยกระเจ็บให้ไปกับสายน้ำซะ
เพลงมักบ่าวอีสานใต้ ผู้ฝึกซ้อมโดยคณะครูโรงเรียนบ้านกุดนาดีโนนลานอำนวยการฝึกซ้อมโดยคณะเอ้ยนายชัยวัฒนาประภาสีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดนาดีโนนลาน ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถ้ามีเสียงเพลงยายหลานขอปิดเด้อจ้าเด้อ
เออเออ เฮ้ยสวัสดีเนาะ